เชิญฮะ โอเคต่อไปนี้ใครจะจับต้องหัวเราะก่อน
เลยเหรอ
โอเค
ใช่ค่ะ
คุณ Rora ครับหัวเราะก่อนจับฮะ ได้ฮะ
โอเคค่ะ
โอเค Chiquita ครับหัวเราะก่อนจับฮะ
โอ้ ยากอ่ะ
นี่ขอให้ได้ขอให้โดนนะทุกคน
ได้แล้วค่ะ
คุณ Asa ฮะ เชิญฮะ อ่าเรียบร้อยแล้วสุดท้าย Pharita ฮะ
แม่
โอเคเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวทีละคนเลยนะครับยืนไม่ได้หัวเราะก่อนจับนะ
อ้าว ไม่ได้แล้วมั้ง
ไอสอน Ruka หัวเราะแบบพี่
เขาเรียนรู้เองหรือเปล่า
หรอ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 ทำไม Pharita ไม่ห้ามนะไม่ห้ามบอกพี่
หนูไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะ โอเค เดี๋ยวพี่ตั้งสติก่อนนะเดี๋ยวพี่จะเริ่มแล้วนะ ครับว่าเป็น English มาเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับ เนี่ยใครสอนใครสอน Ruka บอกพี่เร็ว
เย้ โอเค โอเค